อ่ามี เอฟ ซี นะครับนี่ ขอมาครับนี่ อยากดูนะครับนี่ตัวที่ผมไปเปลี่ยนไฟประกับมาให้กับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ อยากจะชมแสงเวลากลางคืนนะครับ ก็จัดไปครับผม อ่ะเปิดสวิตช์ไฟนะครับเนี่ย นี่เปิดสวิตช์ไฟ อ่ะอันนี้เป็นไฟของแสงติดรถนะครับเนี่ย ไฟของเจ้า Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ปกตินะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับนี่เดี๋ยวผมจะกดไฟ passing ให้ดู นี่ครับนี่ไฟ passing คือตัวนี้ นี่สามารถกดต๊อกแต๊กได้เลยนะครับนี่สังเกตแสงนะครับเนี่ย อ่าชมแสงนะครับเนี่ย นี่ มันจะเป็นไฟสูงของรถบวกกับไฟสีเหลืองนะครับ ซึ่งผมติดไฟสปอตไลท์มาครับเขาจะทำงานคู่กัน นี่นะครับอ่ะต่อไปชม นี่ครับเนี่ย อันนี้คือปุ่มของอ่าไฟผ่าหมากนะครับเนี่ยกดไปปุ๊บ นี่ครับเห็นหน้าปัดไหมครับเนี่ย จะมีขึ้นกระพริบพร้อมกันนะครับ ของด้านไฟเลี้ยวอ่ะ ชมไฟด้านหน้าครับเนี่ย อ่ะนี่ครับหน้ารถ นี่ครับก็จะมีไฟผ่าหมากเพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหลังรถกัน นี่นะครับ ก็จะมีไฟหลังรถนะครับเนี่ยเป็นไฟผ่าหมากเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะนี่คือประโยชน์นะครับของเจ้าประกับนะครับที่ไปเปลี่ยนมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมแถมให้หน่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ปิดนะครับเนี่ย อ่ะ ชมไฟสปอตไลท์นะครับเนี่ย ไฟสปอตไลท์ ปึ๊บเนี่ยอันนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ แล้วก็เป็นไฟสูงนะครับเนี่ยไฟสูงจะเป็นแสงสีเหลืองนะครับเนี่ย ถ้าไฟต่ำจะเป็นเนี่ยแสงสีขาว เนี่ยไฟสูงเป็นแสงสีเหลืองนะครับ ก็ในขณะที่เราเปิดสปอตไลท์นะครับ ก็สามารถกดไฟ passing ได้ด้วยนะครับเนี่ย ก็ทำงานคู่กันเนี่ยจะมีแสงครับเห็นไหมครับเนี่ย ปอกแป๊กปอกแป๊กได้ นี่พร้อมกับกดผ่าหมากได้ด้วยนะครับเนี่ย นี่ดูที่หน้าไมค์นะครับเนี่ย ก็เป็นแสงอ่ะดูนี่ครับเนี่ย ก็ทำงานพร้อมกันได้เลยนะครับเนี่ยไม่ต้องหยุด นะครับ ก็ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับเนี่ย เจ้าประกับตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ ก็สามารถสอบถามกันได้นะครับเนี่ย โอเคครับผม